สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอัปเดตรีวิวรถมือ 2 คัดคุณภาพเกรด A อีกหนึ่งรุ่นนะครับหนึ่งคันเข้าใหม่นั่นก็คือเจ้า Subaru นะครับ XV 2.0i Sport ปี 2015.17 เข้ามาใหม่ 1 คันครับ หล่อๆ เท่ๆ เลยนะครับ เป็นตัว Hatchback นะครับ เป็นสไตล์ Crossover นะครับ เป็น All Wheel Drive นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 เบนซิน เป็นตัว XV นะครับ ขับสนุกนะครับ สัญชาติญี่ปุ่นนะครับ Subaru ก็เป็นรถนะครับที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะฮะ ซึ่งราคาในสุดพิเศษเลยนะฮะ ราคาเหลือ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมนะครับ 379,000 บาทสำหรับคันนี้เข้ามาใหม่ ด้านบนหลังคาก็จะมีตัวนะครับเขาเรียกว่าตัวเก็บสัมภาระด้านบนนะครับ มีตัวล็อกให้ด้วยนะครับ มี rack หลังคาที่เก็บสัมภาระด้านบนให้ครบเลยนะครับคุณผู้ชม เรียกว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่น ถ้าใครที่ชื่นชอบความแรงนะครับ สมรรถนะดีขับสนุกนะครับ คันนี้ตอบโจทย์เลยและราคาจับต้องได้นะครับ 379,000 บาทเท่านั้นกับเจ้า Subaru XV เข้ามาใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งคันนะครับ ก่อนหน้านี้มีสีขาวรุ่นนี้อีกหนึ่งคัน เป็นตัว 2.0i ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ เพิ่มเติมชุดแต่งมานะครับ แล้วก็ตัว rack หลังคาพร้อมที่เก็บสัมภาระด้านบนนะครับ ใส่มาให้เลยหล่อๆ ปี 2015 จดใช้งาน 17 นะครับคุณผู้ชมวันนี้ 379,000 บาท ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเจ้า Subaru คันนี้กันครับ นี่ครับ ด้านท้ายนะครับ ให้ดูช่วงท้ายก่อนนะ เป็นตัว XV แล้วก็เป็นตัว All Wheel Drive นะครับ เป็นตัว 2.0i Sport นะครับ เป็นตัวสปอร์ตก็ได้ชุดแต่งนะครับ เท่ๆนะครับ เป็นตัวสปอร์ตนะ XV Sport นะครับ ได้ชุดแต่งมาด้วยนะครับคุณผู้ชมคันนี้นี่ครับซูมให้ดูกันนะครับ สวยงามน่าใช้งานมาพร้อมสีขาว ด้านหลังก็มีกล้องนะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ diffusion ด้านล่าง มีลิ้นยื่นออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นชุดแต่งนะครับ โลโก้นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ ดาวสี่แฉกนะครับ สวยๆเลยครับคุณผู้ชมนะครับ สปอยเลอร์นะครับ ชุดแต่งนะครับ สปอยเลอร์ออกสีน้ำเงินเทา สวยๆแบบนี้ครับ สปอยเลอร์สวย ด้านบนก็เป็น roof box นะครับ มี roof box ให้ด้วยนะครับ ที่เก็บสัมภาระนะครับ roof box ให้ล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็ก two-tone แบบนี้ มาพร้อมน็อต 5 รูดิสเบรก4ล้อหน้าหลังยางโยโกฮาม่าครับ ชุดแต่งก็รอบคันเลย ด้านบนก็จะมี roof box ที่สามารถเปิดปิดล็อกได้นะครับ เก็บสัมภาระด้านบนได้ด้วยนะฮะเท่ๆแบบนี้ แล้วก็ราวหลังคาแหลกหลังคา ภาษี 69 พฤษภาคมปีหน้าเลย กระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงาน4ล้อเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบหลอดไส้นะ เป็นไฟหน้าแบบหลอดไส้กระจังหน้านะครับตะแกรง ก็เป็นแนวสปอร์ตแบบนี้นะครับ จะมีคิ้วนะครับคิ้วน้ำเงิน นี่ครับเหมือนตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับออกน้ำเงินเทาสวยงาม ดาวสี่แฉกนะครับ โลโก้ซูบารุ ตะแกรงรังผึ้ง นะครับเป็นสีดำนะครับ มีที่ ชักลากนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนมาพร้อม ไฟตัดหมอกนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอก ตัวรถได้สีขาวสวยๆเลยสปอร์ตเท่ๆแบบนี้นะครับด้านบนก็มี roof box ให้นะครับ 379,000 บาทคุ้มนะครับคันนี้น่าใช้งาน นะครับเป็นรถที่ดีไซน์สวยนะครับช่วงล่างสมรรถนะต่างๆถือว่า ตอบโจทย์เลยสำหรับรถสไตล์ นะครับเรียกว่าสไตล์ crossover นะครับคันนี้นะ เป็นสไตล์ crossover ที่ลุยๆได้นะครับสมรรถนะดี นะครับใครที่เป็นสายลุยสายสปอร์ตชอบความ เร็วชอบสมรรถนะดีๆ ตอบโจทย์ครับคันนี้ Subaru XV 2.0 i Sport นะครับมาพร้อมชุดแต่งนะครับ รอบคันแล้วก็ roof box ด้านบนหลังคาเอาไว้ใส่ของต่างๆได้นะครับ ครับสนใจเพิ่มเติมแจ้งเข้ามานะครับวันนี้วันที่ 20 นะครับวันที่ 20วันนี้วันที่ 20 กรกฎาคมนะครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะครับคันนี้ สำหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดสนใจติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ แอดไลน์ขอเบอร์โทรได้นะครับ รายละเอียดมีข้อมูลให้นะครับรถอยู่ที่เสรีไทย 64 นะครับมีนบุรีกรุงเทพ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับซื้อสดอย่างไรก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ รวมถึง Subaru อีกหลายคันนะครับเราจะมี Forester อีก 4 คันนะ Forester อีก 4 คันนะครับแล้วก็มี Subaru ตัวนี้ ที่เป็นโฉม 2.0i นะครับปี 2015 อีกคันหนึ่งสีขาว ตัวนี้ได้เป็น 15.17 ได้เป็นโฉมสปอร์ตนะครับตัวสปอร์ตก็ได้ชุดแต่ง ด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตให้แบบนี้นะครับชุดแต่งสเกิร์ตสีเงินนะครับแบบนี้ นะครับชุดแต่งแบบนี้นะครับสเกิร์ต สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็น roof box นะครับเป็น roof box แบบนี้ ราวหลังคาล้อแม็ก นะครับล้อแม็กเดิมโรงงาน นะครับล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้า นะครับ รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมนะครับ 379,000 บาทครับใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในเพิ่มเติมกันหน่อยครับสำหรับเจ้า 2.0 i Sport คันนี้ นะครับ Subaru นะครับก็ดีไซน์สวยนะโฉมสวยทรงสปอร์ต ภายในนั้นเป็นเบาะหนังนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นเบาะหนัง เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ เกียร์ออโต้ระบบแอร์นะครับอนาล็อก นะครับ จอเครื่องเสียงเป็นของ Kenwood นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับตัว Paddle Shift มีให้นะครับเบาะหนัง ภายในคอนโซลดำนะครับคอนโซลดำ นี่ครับเบาะหนังคอนโซลดำ ด้านหลังนะครับก็นั่งสบายนะค่อนข้างกว้างนะครับ เป็นตัว crossover นะครับสำหรับรถ สไตล์ crossover นะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับทรงสวยสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่3กระจกบานหลังไล่ฝ้าโลโก้โค้ดต่างๆกระจกเดิมโรงงาน ฝาถังอยู่ฝั่งขวานะครับสไตล์รถยุโรปนะฮะ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งขวานี่ครับ เบาะหนังนะครับเบาะหนัง สภาพภายในก็ถือว่าสมบูรณ์นะ นี่ครับ Subaru นะครับ กุญแจเป็นรีโมทบิดสตาร์ทนะครับคุณผู้ชม พวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control ให้ครบเลย นี่ครับโลโก้ดาวสี่แฉก แบบนี้ paddle shift ที่คอพวงมาลัยมีให้นะครับ ขับโหมดสปอร์ตได้นะครับเบาะหนังปรับ manual นะครับ เบาะหนังปรับ manual คันนี้ปี 15 นะครับ 2015 จดใช้งานปี 17 ราคา ย่อมเยา จับต้องได้นะครับ 379,000 บาทนะครับคันนี้ กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม นี่ครับมีปรับระดับแสงไฟปรับระดับแสงไฟหน้าปัดเดินไมล์ตัว Traction Control นะครับการลื่นไถลเกียร์ออโต้ เลขไมล์คันนี้มาดูกันว่าใช้งานไปแล้วกี่กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับ นะครับ เข้ามาด้านในกันนะครับมาดูเลขไมล์กันมาสตาร์ทรถดูกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เลขไมล์คันนี้ก็ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ 85,000 โลนะครับรถใช้งานน้อยนะ 85,000 โลรถกลุ่มนี้นะครับใช้งานน้อย Kenwood นะครับ by Garmin นะครับเครื่องเสียง ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับคุณผู้ชมนะเป็นแอร์ออโต้นะปรับออโต้ได้ ระบบแอร์ออโต้นะครับคุณผู้ชม แอร์ออโต้เครื่องเสียงเป็น Kenwood by Garmin นะครับ ก็มีในส่วนของตัว เซ็นเซอร์นะครับถอย ตัวกล้องตัวนี้ใช้ไม่ได้นะ ตัวกล้องใช้ไม่ได้เราดูแลให้ตัวกล้องนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ มีที่วางแก้วน้ำนะครับมีเบรกมือนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ multifunction cruise control ปรับโหมดเครื่องเสียง นะครับปรับ track วิทยุ FM ต่างๆฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาจะเป็น cruise control เซตค่าต่างๆนะครับ จอบอกอุณหภูมินะครับ แล้วก็บอกเรื่องของตัว เอเวอเรสต์ต่างๆนะครับ นี่ฮะสวยงามคันนี้นะครับ300,000 กว่าบาทราคาเบาๆ จับต้องได้นะครับ น่าใช้ครับ ใครอยากได้รถขับเท่ๆ ทรงสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ไม่เหมือนใคร ในราคาเพียง 379,000 บาทนะครับก็สามารถ โทรศัพท์หาผมได้เลยนะครับ นี่คือตัวสปอร์ตนะฮะ 2.0i Sport 2015 จดใช้งานปี 2017 นะครับคุณผู้ชม 2015 จด 17 ขับสนุกครับ Subaru นะครับ Subaru 2.0i Sport ทรงสวยให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ครับทรงสวยนะครับมีตัว roof box ด้านบนด้วย นะครับ นี่ครับ สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับ Subaru คันนี้ นะครับไมล์ 80,000 กิโลเองนะครับราคาย่อมเยา นะครับ 379,000 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ สนใจก็อย่าลืม นะครับแจ้งเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยวันนี้เดี๋ยวอัปเดตกัน นะครับวันที่ 20 นะครับ ใครดูรีวิวแล้วสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับดูด้านหลัง แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับนี่ฮะได้ทรงสปอร์ตได้ชุดแต่งต่างๆมาครบรอบคันเลยสปอยเลอร์นะครับ กันชน สปอยเลอร์สเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ roof box ด้านบนนะครับ เป็น all wheel drive นะครับคันนี้สวย น่าใช้งานครับ ด้านหลังก็จะมีถาดให้นะครับคุณผู้ชมมีถาดแบบนี้นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับน็อตเดิมนะนี่ครับโครงสร้างเดิมๆโครงสร้างเดิมน็อตเดิมนะครับไม่เคยมีการถอด เหลี่ยมน็อตเดิมๆเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับเหลี่ยมน็อตเดิมๆเลยไม่เคยมีการถอด สวย ภายในนะครับ เป็นสไตล์5ที่นั่งนะครับเป็นสไตล์ crossover 5ที่นั่ง แล้วก็ล้อยางอะไหล่อยู่ครบหมดเลยนะครับหลุมยางอะไหล่ เดิมโรงงานนะครับหลุมเดิมนะครับซ้ายขวา หลุมยางอะไหล่เดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ แผ่นเฟรมต่างๆขอบยางต่างๆยังสวยยังใหม่อยู่เลยครับคุณผู้ชมนี่ครับสติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่เลยนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ นี่ครับ ประตูด้านหลัง ฝาท้ายกระจกเดิมโค้ดเดิม กระจกเดิมโค้ดเดิมโรงงานไม่เคยมีการถอดนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับคันนี้นะครับ Subaru XV นะครับ 2.0i Sport นะครับ ปี 2015 จดใช้งานปี 17 นะ ได้ชุดแต่งสปอร์ตนะครับ สเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ตัว roof box ด้านบน เลขไมล์ 80,000 กว่าโลเอง ถือว่าใช้งานน้อยสภาพดี ล้อแม็กต่างๆ ไม่มีรอยเบียดเลย สวยนะครับ คันนี้น่าใช้งานนะครับ มาพร้อมยางโยโกฮาม่านะครับ ทรงสวย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องปิดท้ายคันนี้กันครับผมตามมาเลยครับนะครับ เปิดห้องเครื่องให้ดูกันนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานเลยนะฮะเครื่องเดิมโรงงานนี่ครับ เครื่องสวยนะ เครื่องสะอาด เรียกว่าเครื่องแห้งสะอาดใสนะครับ เครื่องแห้งสะอาดใสนี่ครับเบ้าโช้คแผ่นเพจต่างๆนะครับ แผงคอจิ้งหรีดสติกเกอร์ต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดเลยนี่ครับสติกเกอร์ต่างๆ เบ้าโช้คแผ่นเพจนะครับนี่ครับ โครงสร้างห้องเครื่องต่างๆก็สวยคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมแบตเตอรี่นะครับ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ครบนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ สวยงามคันนี้เบ้าโช้คซ้ายขวานี่ครับเครื่องยนต์สวยนะแห้งสะอาดใสเลย เราจะมีการนะครับตรวจเช็คนะครับ checklist ทุกจุดก่อนส่งมอบนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ระบบไฟระบบเครื่องระบบเกียร์ระบบแอร์ต่างๆ พร้อมทำความสะอาดภายในภายนอกให้ใหม่ด้วยนะครับ มีรับประกันให้ด้วยหลังการขายนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เจ้า Subaru นะครับ XV นะครับ 2.0i Sport พร้อมชุดแต่งรายละเอียดก็ตามที่แจ้งไปได้เลยนะครับ ชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตนะครับ แล้วก็ตัว roof box ด้านบน ได้ไปแบบเท่ๆเลย เลขไมล์วิ่งไป 80,000 กว่าโล ราคาเพียงแค่ 379,000 บาท สนใจติดต่อขอรายละเอียด add ไลน์เข้ามา หรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ตามข้อมูลที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใคร วันนี้พารถสวยๆมาอัปเดตให้ชมกันนะครับหวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมสำหรับคอซูบารุสายสปอร์ตขับสนุกนะครับ รถที่ไม่ซ้ำแบบใครนะครับ รถสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับ มีที่นี่เลยครับ ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ สวัสดีครับ